จะทำฉันได้ ถ้าหากรักนี้ไม่บอกไม่พูดไม่กล่าวแล้วก็จะรู้ว่ารักหรือเปล่า อาจยังไม่แน่ใจ
โอ้ยหนูขูเอ้ย ร้องก็ไม่ใช่ว่าเพราะ ตื่นมาก็หงุดหงิดเลยทุกคนคงเข้าใจอารมณ์ของคนที่เพิ่งตื่นขึ้นมาพร้อมกับความรู้สึกที่ไม่ค่อยสบอารมณ์นัก ตึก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  เสียงฉันเดินกระแทกเท้าโครมครามดังลงมาจากข้างบนบ้าน ใช่ค่ะจากเสียงฝีเท้าคนฟังก็น่าจะพอเดาออกว่าเจ้าของฝ่าเท้าเขารู้สึกอย่าง เว้นเสียงแต่ มันไม่สนใจ เฮ้ยพี่โขนเงียบๆหน่อยไม่ได้เหรอแหกปากอะไรกันแต่เช้าเกรงใจกันบ้างดิ เช้าอะไรของแกวะนี่มันจะบ่ายแล้ว แล้ววันนี้เพื่อนพี่ก็มาทำงานที่บ้านด้วย ไหว้พี่ๆเขายัง หนุ่มร่างใหญ่ผิวขาวสูงประมาณ183เซนติเมตรเห็นจะได้หันมาคุยกับฉันที่ยืนนั่งหงิกกอดตุ๊กตาอุ๋งอุ๋งอยู่ตรงหัวบันได งานทำมันทุกวันทุกอาทิตย์ ทำงานเก่งขนาดนี้รวยตายเลย ฉันบ่นพึมพำคนเดียวก่อนจะยกมือไหว้เพื่อนๆของไอ้พี่โขน บ่นไม่เกี่ยวกันเลยไปอาบน้ำปะเป็นสาวเป็นนางจะให้ชายหนุ่มวัยฉกรรจ์อย่างพวกพี่จ้องหน้าสดแกอีกนานแค่ไหนฮะ เจ้าของเสียงพูดพลางเดินตรงเข้ามาหาฉัน สดแล้วไงมั่นใจว่าสวยแล้วกันฟูฟ กลิ่นน้ำลายบูดที่ถูกกักเก็บไว้ตั้งแต่เมื่อคืนถูกพ่นผ่านลมเข้าไปตรงรูจมูกของพี่โขนจากนั้นฉันก็รีบวิ่งขึ้นไปอาบน้ำด้วยความสะใจ สวัสดีค่ะทุกคนฉันชื่อขลุ่ยนะ ไม่ขลุ่ยอู้ขลุ่ยเพียงอ้ออะไรทั้งนั้นฉันชื่อขลุ่ยเฉยๆอายุ20ปีมีพี่ชายที่อายุห่างกัน7ปีคือไอ้พี่โขนนั่นแหละด้วยความที่เราอายุห่างกันค่อนข้างมากแม่เลยมอบหน้าที่และกรรมสิทธิ์ในการดูแลฉันให้พี่โขนเกือบจะทั้งหมดไม่ว่าจะเซ็นเอกสารประชุมผู้ปกครองรวมไปถึงค่าใช้จ่ายของฉันก็เป็นหน้าที่ของพี่โขนพี่ชายคนหล่อ ไม่เถียงสุดที่รักของฉันเหรอคะ หลายคนอาจจะกำลังสงสัยว่าพี่โขนก็อายุขนาดนี้แล้วยังเรียนไม่จบอีกหรอจบแล้วค่ะตอนนี้กำลังเรียนต่อปริญญาเอกการออกแบบก่อสร้างอะไรของมันก็ไม่รู้ทั้งเรียนทั้งทำงานไหนจะงานของบริษัทไหนจะโปรเจกต์อีกแล้วเพื่อนมันก็มาคุยงานที่นี่เกือบทุกวันนี่ถ้าฉันเก็บค่าเช่าคือรวยแล้วนะเอาจริงแบบฉันไม่ต้องเรียนแล้วก็ได้อะลาออกเลยดีมะ
แอบหลงรักเธออยู่แต่เธอคงดูไม่ออก ซ่อนความรักไม่กล้ บอกกลัวเธอจะเปลี่ยนไป ห้ามใจยังไงให้ไหว เมื่อเธอน่ารักเกินกว่าใคร ปฏิเสธอย่างไรเมื่อรักเธอจนไม่อาจจะทน
พี่โขน หิวข้าวแล้วค่ะฉันเดินลงมาพลางตะโกน แม่ทำไว้ให้แล้วอยู่ในครัวไปหากินเองสิ ขอบคุณครับฉันเดินยิ้มเข้าไปในครัวพลางหยิบขนมปังปิ้งใส่ปากและเดินออกมาตรงวงที่มีพี่ชายตัวเองนั่งอยู่ฝั่งตรงข้าม แล้วดวงตากลมโตของฉันก็ไปสะดุดอยู่ตรงผู้ชายร่างใหญ่ไม่แพ้ไปจากพี่โขน ที่นั่งอยู่ถัดจากเขาไป หล่อหล่อมากฉันรักเขา พี่โขนใครอ่ะไม่เคยเห็นเลย ฉันถามพลางเหลือบตาไปมองให้พี่ชายรู้ว่าฉันหมายถึงใคร อ๋อลืมไปเลยนี่ไอ้แคนนะเพิ่งย้ายมาอยู่ทีมพี่ได้2 เดือนเอง แหมน้องครุยพวกพี่ก็นั่งอยู่ตรงนี้ไม่เห็นจะสนใจพวกพี่บ้างเลยนะเสียงของพี่เพลิงคนตบโต๊ะแทนจังหวะเสียงกลองหนึ่งในสมาชิกวงดนตรีสดที่แหกปากกันแต่เช้า แหมพี่เพลิงคะพวกพี่มาที่นี่เกือบทุกวันหนูยังต้องถามอะไรอีกล่ะคะหนูเจอหน้าพวกพี่บ่อยกว่าเจอหน้าแม่อีกฉันตอบ แต่สายตาก็ยังไม่สามารถละออกจากชายหนุ่มตรงหน้าได้ หนูชื่อขลุ่ยนะคะเป็นน้องสาวพี่โขนค่ะยินดีที่ได้รู้จักนะคะพี่แคน ยินดีที่ได้รู้จักเช่นกันนะน้องขลุ่ยเคยได้ยินชื่อมาตั้งนานวันนี้พี่ได้เจอตัวจริงสักทีนะครับ ชื่อพี่แคนได้ยินชื่อฉันมาจากไหน ไอพี่โขนต้องเป็นแกแน่ๆนี่แกขายน้องเหรอ อะไรอะไรมองพี่ทำไมพี่ไม่เคยนินทาน้องสาวแสนดีอย่างแกเลยนะเว้ย พี่โขนรีบแก้ตัวโดยที่ฉันยังไม่ทันได้เอ่ยปากถามสักคำแต่ดูจากสีหน้าและแววตาของฉันก็คงเดาได้ไม่ยากว่าคงกำลังท่องบทสาปแช่งมันในใจเป็นล้านล้านบท พี่แคนไปได้ยินชื่อขลุ่ยมาจากไหนเหรอคะ ฉันถามชายแปลกหน้าที่เพิ่งรู้จักและอยากจะรู้จักให้มากกว่านี้ด้วยความสงสัย อ๋อรุ่นน้องที่พี่รู้จักมันเรียนอยู่มหาลัยเดียวกับน้องขลุ่ยน่ะ พวกมันชอบคุยกันว่าน้องขลุ่ยน่ารักอย่างนั้นน่ารักอย่างนี้จนพี่อยากจะเจอตัวจริงให้ได้เลยพอเจอวันนี้ถึงได้รู้ว่าจริงๆน้องขลุ่ยน่ารักกว่าที่พวกมันเล่าอีกนะ ชายหนุ่มตอบพลางส่งยิ้มพิมพ์ใจ ไม่หรอกค่ะ ฉันตอบถ่อมตัวอย่างเสียไม่ได้ บ้าเอ้ยชอบพี่เขาชอบฉันแน่ๆเลยอุงแงอยากวิ่งไปกรี๊ดในโอ่ง โอ้ยไส้จะพันกันอยู่แล้วน่ะจะบิดอะไรขนาดนั้น พี่โขนแซวพร้อมทำท่าทางไม่พอใจ ชื่อเรานี่คล้ายๆกันเลยนะคะขลุ่ยกับแคนเป็นเครื่องดนตรีเหมือนกันเลยเนาะ ฉันพูดพลางบิดตัวต่อไม่รอแล้วนะโดยไม่สนใจคำท้วงติงของพี่ชาย ชื่อกูก็เกี่ยวกับดนตรีแถมพยัญชนะต้นเดียวกันด้วย พี่โขนบ่นพึมพำคล้ายตรงไหนไม่เห็นคล้ายเลย ฉันเถียงพร้อมกับเดินอ้อมไปดึงท้ายทอยของพี่โขนก่อนจะวิ่งขึ้นห้องไป โอ้ยไอ้คลุยฉันพี่แกนะเว้ย พี่น้องคู่นี้นี่ก็ดูรักกันนะเว้ย เสียงจากชายฉกรรจ์สักคนในวงแซวขึ้นมา ตามด้วยเสียงหัวเราะจ้า ไม่ต้องเลยพวกมึงโดยเฉพาะมึงไอ้แคนวันหลังกูไม่ให้มึงมาบ้านกูละ เอาเว้ยเอาเว้ยพี่โขนเขาห่วงน้องสาวเว้ยฮิว1 เดือนผ่านไปไวปานรีบจบ แม่คะแม่คะขลุ่ยไปข้างนอกได้ไหมคะ ฉันเดินเข้าไปหาแม่ในครัว ไปไหนไปกับใครนุ่น ชายหนุ่มถาม แคนฉันทำปากแต่ไร้เสียง ไม่ได้วันนี้พี่มีงานไม่ว่างไปด้วย ชายหนุ่มตอบพร้อมกับท่าทางที่เปลี่ยนไป อ้าวแล้วพี่โขนจะไปด้วยทำไมล่ะคะขลุ่ยบอกว่าไปกับพี่แคนไม่ได้ชวนพี่โขงสักหน่อย ก็พี่บอกว่าพี่ไม่ว่างไม่เข้าใจหรือไง ชายหนุ่มทำหน้าตึง ค่ะ ฉันตอบเสียงอ่อย จะอะไรนักหนาฉัน20แล้วนะแล้วฉันก็คุยกับพี่แคนได้เกือบจะครบเดือนแล้วด้วยทำไมพี่โขนต้องมาควบคุมฉันอยู่แบบนี้ด้วยอ่ะ หลังจากวันนั้นวันแรกที่เราเจอกันพี่แคนก็ไม่เคยมาที่บ้านอีกเลยไม่สิเพื่อนๆของพี่โขนก็ด้วยไม่มีคอนเสิร์ตกลางวันมาเดือนนึงแล้วเราแทบจะไม่ได้เจอกัน จะเจอกันก็แค่ตอนที่พี่แคนแอบไปหาที่คณะ แต่ก็นั่นแหละก็แค่ตอนพักเที่ยงเพราะเลิกเรียนพี่โขนก็ไปรับฉันตรงเวลาทุกวัน แม่ขาพี่โขนไม่รักคุย ทำไมถึงคิดอย่างนั้นล่ะพี่โขนนะรักคุยมากกว่าใครบนโลกนี้อีกนะจ๊ะ หญิงสาวเอี้ยวตัวหันกลับมาตอบลูกสาวที่โผล่เข้ามากอดตนจากด้านหลัง ก็พี่โขนไม่ให้ขลุ่ยไปเที่ยวกับพี่แคนพี่โขนไม่อยากเห็นขลุ่ยมีความสุข ฉันบ่นพร้อมทำหน้าบูดในอกแม่ ทำไมหนูไม่ถามพี่เขาไปตรงๆละจ๊ะว่าทำไมหนูถึงไปไม่ได้ ถามไปก็เท่านั้นแหละค่ะเบื่อจะคุยร้อยวันพันปีไม่เคยหวงพอเห็นหนูโตเป็นสาวหน่อยไม่ได้ ฉันพูดปนแซวตัวเอง จ้าลูกสาวแม่สวยขนาดนี้พี่ชายก็ต้องหวงเป็นธรรมดาจริงไหมโขน ผู้เป็นแม่ตะโกนถามลูกชาย อะไรอีกล่ะฟ้องอะไรแม่อีกล่ะ ชายหนุ่มตอบ ก็ขลุ่ยชอบพี่เขาอะแต่พี่แคนเขาก็ชอบขลุ่ยทำไมพี่โขนต้องมาห้ามขลุ่ยด้วย ขลุ่ยรู้นะว่าพี่โขนไม่ให้พี่แคนมาหาขลุ่ยที่บ้านหรือที่ไหนๆอะหนูโตแล้วนะไม่เคยนอกลู่นอกทางพี่โขนก็รู้ดีกว่าใคร ฉันเถียงทันควัน ชอบเจอกันแค่นั้นคิดว่ารู้จักมันดีแล้วเหรอถึงไม่ชอบมันน่ะ ชายหนุ่มถามกลับ ทำไมก็เพราะไม่รู้จักดีไงถึงต้องทำความรู้จักกันให้มากกว่านี้อ่ะ ใครจะเหมือนพี่โขนล่ะอายุก็ขนาดนี้ละไม่เคยเห็นชอบใครเขาสักคนรู้จักไหมคำว่ารักอ่ะ ฉันถามกลับ แกจะไปรู้อะไร แกไม่เคยจะรู้อะไรด้วยซ้ำ ชายหนุ่มตะโกนกลับและเดินหนีไปด้วยความโมโหอย่างที่ไม่เคยเป็น ผู้เป็นแม่มองตามลูกชายอย่างอดที่จะเป็นห่วงไม่ได้แต่ก็ไม่วายดึงลูกสาวเข้ามากอดปลอบประโลมให้ใจเย็นลง โขนชายหนุ่มที่นั่งอยู่หน้าบ้านคนเดียวมาสักพักใหญ่ๆหันไปมองเจ้าของเสียงเรียก แม่ แม่จะไม่ถามโขนนะแต่ขลุ่ยคงมีแต่คำถามมากมายเลยนะลูก หญิงสาวเอื้อมมือมาแตะบ่าของลูกชาย ผมรู้ครับแม่แต่ผมเป็นห่วงขลุ่ยผมอยากให้ขลุ่ยเจอคนที่ดีที่สุด แล้วแคนเขาไม่ดียังไงจ๊ะผู้เป็นแม่ถาม เขาดูแลขลุ่ยไม่ได้หรอกครับ ผมเคยตามไปดูที่คณะตอนที่พวกเขาแอบนัดเจอกันแทนที่ไอ้แคนมันจะให้ขลุ่ยเรียนแต่มันกลับชวนให้ขลุ่ยโดดเรียนเพื่อไปดูหนังกับมัน ไหนจะให้ขลุ่ยช่วยทำงานที่ผมสั่ง ขลุ่ยคงคิดว่าผมไม่รู้แต่รายละเอียดงานที่มันทำกับงานที่ขลุ่ยทำมันต่างกันนะครับผมไม่อยากให้มันยุ่งกับขลุ่ย ตอนนี้ผมกำลังทำเรื่องขอย้ายทีมอยู่ครับแม่ ชายหนุ่มอธิบาย เราคงจะตามปกป้องดูแลน้องตลอดแบบนี้ไม่ได้หรอกนะลูก โขนเคยคุยกับน้องหรือยัง เรื่องอะไรหรอครับ แม่ว่าน้องโตพอจะรู้เรื่องราวต่างๆและตัดสินใจด้วยตัวเองได้แล้วนะ เรื่องอะไรกันหรอคะ ฉันที่เดินลงมาทันได้ยินประโยคสุดท้ายของแม่พอดี เงียบแม่กับพี่ชายของฉันนั่งเงียบทั้งคู่ ว่าไงคะมีเรื่องอะไรที่ขลุ่ยยังไม่รู้หรอคะ ฉันถามด้วยความสงสัย ก็เรื่องที่หนูไม่ใช่ลูกของพ่อกับแม่ไงจ๊ะ คนที่ฉันเรียกว่าแม่ตอบกลับหลังจากที่เงียบไปสักพักพร้อมกับจับมือของพี่ชายและฉันไว้แน่น คะ ฉันถามด้วยความตกใจ จริงขลุ่ยแม่กับพ่อรับขลุ่ยมาจากบ้านเด็กกำพร้าเมื่อ19 ปีที่แล้วพวกเราขอโทษที่ไม่ได้บอก พี่ชายตอบ ฉันไม่ได้ตอบกลับได้แต่ยิ้มแล้วน้ำตาก็ไหลอาบแก้มมันไม่ใช่เรื่องที่ต้องเสียใจ เพราะตลอดเวลาที่ผ่านมาฉันได้รับความรักจากทั้งพ่อแม่และพี่ชายอย่างมากเกินพอ ฉันไม่ได้รู้สึกขาดความรักแต่อย่างใด ก่อนที่พ่อจะเสียเพราะอุบัติเหตุเมื่อ5 ปีที่แล้ว แต่ที่ฉันร้องไห้ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไม ฉันถึงได้รู้สึกดีใจอย่างบอกไม่ถูก ดีใจที่ฉันได้รับความรักมากมายขนาดนี้ ดีใจที่ฉันไม่ใช่น้องสาวของพี่โขนดีใจที่ไม่ต้องรู้สึกผิดอีกต่อไป ฉันเอาแต่นอนหมกตัวอยู่ในห้องมาเกือบเดือนคิดซ้ำไปวนมาวันละหลายรอบโดยมีแม่เป็นคนส่งข้าวส่งน้ำตลอด ยิ่งคิดเยอะยิ่งสับสนเอาล่ะเมื่อเรื่องมันเป็นแบบนี้เบื้องบนคงอยากให้ฉันทำอะไรสักอย่าง และฉันตัดสินใจแล้ว ฉันตัดสินใจเปิดประตูห้องออกมาเจอพี่โขนที่นั่งอยู่หน้าห้องตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้และแสดงท่าทีตกใจปนดีใจที่เจอฉัน พี่โขน ขลุ่ยพี่มีเรื่องจะคุยด้วย ขลุ่ยก็มีเรื่องจะคุยกับพี่โขนแม่ล่ะ ฉันถามพร้อมกับมองหาแม่ แม่ไปบ้านป้าพาพี่ชายตอบ เอาล่ะอะไรจะเกิดก็ต้องเกิด ฉันหายใจเข้าเฮือกใหญ่หลังจากที่อยู่คนเดียวมานานเกินพอ พี่โขนฟังขลุ่ยนะขลุ่ย ขออีกสักเฮือกแล้วกันก่อนจะพูดต่อ ขลุ่ยขอโทษนะขลุ่ยไม่รู้ว่าต้องรู้สึกยังไงไม่รู้ว่าต้องทำตัวยังไงไม่รู้ว่าพี่จะรู้สึกยังไงกับขลุ่ย ขลุ่ยขอบคุณพี่มากๆที่ดูแลขลุ่ยมาตลอด20 ปี พี่เป็นพี่ชายที่ดีมากเป็นคนที่ขลุ่ยเคารพมาตลอด และบางครั้งขลุ่ยก็รู้สึกผิดในใจกับตัวเอง ที่ขลุ่ยเผลอไปคิดอะไรเกินเลยกับพี่โขน ขลุ่ยคิดมาตลอดว่ามันผิดขลุ่ยไม่ควรรู้สึกแบบนั้นกับพี่ ขลุ่ยดีใจมากนะตอนที่รู้ว่าขลุ่ยไม่ใช่ลูกแท้ๆของพ่อกับแม่ เหมือนมีแสงสว่างริบหรี่ขลุ่ย ฉันถูกคนที่ตัวเองแทนเขาว่าพี่ชายมาตลอดชีวิตดึงเข้ามากอด ก่อนที่น้ำตาจะไหลเหมือนยกภูเขาออกจากอกเลย ไม่เป็นไรขลุ่ยไม่เป็นไรนะพี่อยู่นี่ไงพี่อยู่กับขลุ่ยเสมอนะ ขนปลอบผางรูปหัวขลุ่ยเบาๆด้วยความเอ็นดู ขลุ่ยพยายามจะหักห้ามใจตัวเองพยายามจะเปิดใจกับพี่แคนแต่ว่า ฉันพูดไม่ออกทำได้เพียงร้องไห้ ซึ่งร้องทำไมฉันก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน ขลุ่ย โขนผลักขลุ่ยออกจากอ้อมกอดก่อนจะก้มตัวลงมาใกล้ๆขลุ่ย ขลุ่ยไม่ได้ผิดขลุ่ยไม่จำเป็นต้องรู้สึกผิดเพราะพี่เองก็ โขนทำท่าทางอึกอัก ขลุ่ยได้แต่ทำหน้าสงสัยก่อนจะเช็ดน้ำตาตัวเอง พี่รักขลุ่ยนะ รักอย่างที่ผู้ชายคนหนึ่งจะรักผู้หญิงคนหนึ่งได้ หวังแต่อยากให้ขลุ่ยได้เจอแต่สิ่งดีๆ รักมาตลอดและตั้งใจจะรักให้ดีที่สุด พี่ต้องข่มใจไว้ เพราะไม่อยากให้ขลุ่ยรู้สึกอึดอัดกับพี่ โขนพูดต่อ พี่โขน ขลุ่ยตกใจและดีใจไปพร้อมๆกัน แล้วแม่จะว่าไงถ้าเรา หญิงสาวถามต่อ พี่คุยกับแม่แล้ว แม่บอกขลุ่ยโตพอที่จะรับผิดชอบตัวเอง แล้วขลุ่ยคิดว่าไง ขลุ่ยรักพี่โขนนะ หญิงสาวเงยหน้ามองชายหนุ่ม เผยให้เห็นรอยยิ้มที่ปรากฏบนใบหน้า พี่โขนก็รักน้องขลุ่ย เราทั้งคู่โอบกอดกันด้วยความรู้สึกมากกว่าที่ถาโถมเข้ามา มึนงงดีใจโล่งอกกลัว ทุกๆอย่าง ทุกๆความรู้สึกที่ผ่านเข้ามาตอนนี้ และต่อจากนี้ไปเราทั้งคู่จะต้องผ่านมันไปด้วยกัน จากนี้จนกว่าจะแยกจากกัน